สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนที่น่ารักนะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ชั้นป ห้า อีกเช่นเดิมนะคะ เป็นคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสอง ในหน้าที่สี่แล้วนะ ยังอยู่ในเรื่องของบทที่สี่อยู่นะจ๊ะ เรื่องบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ณ ข้อนี้เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ อยากให้น้องๆหัดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนที่จะดูเฉลยนะ ลองหัดคิดตามครูด้วยนะ แสดงวิธีหาคำตอบค่ะ โกมีมะม่วงทั้งหมด สี่สิบห้า ผล ขายไป สองส่วนสาม ของจำนวนมะม่วงทั้งหมดค่ะ โกขายมะม่วงกี่ผลกันเนี่ย อืม นะ ทำยังไงเอ่ย เขาให้เขียนวิธี อ่า เขาให้แสดงวิธีหาคำตอบนะจ๊ะ นะ เออ น้องบางคนบอกว่าขอโทษนะ เขียนบรรทัดหนึ่งก็ได้นะคะ ครูก็เสร็จแล้ว แต่สังเกตนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบนะ ก็คือนะตรงเนี้ยเราต้องแสดงวิธีหาคำตอบตามที่โจทย์เขาเขากำหนดให้นะคะ แต่ถ้าท่านใดน้องท่านไหนนะคะ อยากได้วิธีคิดลัด พี่ก็เลยแนะนำว่าให้ไปดูแบบว่า เออ เป็นคลิปติวเข้ามหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ หรือคลิปที่แบบว่าลักษณะเป็นทำข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็จะครูก็จะ เออ สอนวิธีลัดให้นะ วิธีทำนะ ก็มีมะม่วงนะคะ นะคะ ก็มีมะม่วงเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบห้าผล ขายไป สองส่วนสาม ของจำนวนมะม่วงทั้งหมด ดังนั้น โก้ขายมะม่วง เอา สองส่วนสาม ใช่ไหม คูณกับ สี่สิบห้า นะ ตัดนะ ตัดนะ ไป สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะคะ สามห้าสิบห้า งั้นเหลือสองคูณนะคะ เหลือสองคูณสิบห้านะ สองคูณสิบห้าได้เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบผลนั่นเอง นะ เออ งั้นบอกว่า ตอบเลยนะ ตอบได้แล้ว อ่า สามสิบผลค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ ป้าแก้วมีที่ดิน หกพัน ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าว ปลูกพืชไร่ และปลูกผักสวนครัว คิดเป็น เจ็ดส่วนสิบ ของที่ดินทั้งหมดค่ะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะ ขุดเป็นสระน้ำ บริเวณที่เป็นสระน้ำเนี่ย มีพื้นที่กี่ตารางวา นะคะ วิธีทำก่อนนะ ป้าแก้วมีที่ดิน หกพัน ตารางวา ต่อนะคะ แบ่ง แบ่งปลูกข้าว พืชไร่ และผักสวนครัว คิดเป็น เจ็ดส่วนสิบ ของที่ดินทั้งหมด ของที่ดินทั้งหมด ต่อนะคะ คิดเป็น เท่าไหร่เอ่ย ก็ต้องเป็น เจ็ดส่วนสิบ ใช่ไหมคะ คูณกับเท่าไหร่ หกพัน เนาะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ตัดทอนนะจ๊ะ ศูนย์ตัดศูนย์นะ ก็จะเป็น เจ็ด หก สี่สิบสอง นะคะ อ่ะ สี่พันสองร้อย ตารางวา คือ อ่า แบ่งปลูกข้าว พืชไร่และผักสวนครัวนะคะ คิดเป็น เจ็ดส่วนสิบ ใช่ไหม ของที่ดินทั้งหมด ซึ่งเราคิดกันแล้วว่า เอ้ย เจ็ดส่วนสิบ เนี่ย ของเครื่องหมายคูณ ที่ดินทั้งหมดคือ หกพัน ได้เป็น สี่พันสองร้อย ถามว่าเหลือที่เหลือเนี่ย เขาขุดเป็นสระน้ำใช่ไหม ที่เหลือก็คือทำไมเอ่ย เอาไปลบกันอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นดังนั้นบริเวณที่เป็นสระน้ำ ดังนั้นบริเวณที่เป็นสระน้ำเป็นเท่าไหร่นะ ก็เอา หกพัน ลบกับ สี่พันสองร้อย ใช่ไหมนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ ตารางวานะ อ่ะ ตอบเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางวาค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้เรามาดูต่อนะคะ ในข้อที่สามกันจ้ะ ข้อที่สามบอกว่ากล้องเนี่ยนะ ซื้อเสื้อหนึ่งตัว ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ และซื้อกางเกงหนึ่งตัว ซึ่งมีราคาเป็น สี่ส่วนห้า ของราคาเสื้อนะคะ กล้องจ่ายเงินค่าเสื้อ และกางเกงทั้งหมดไปกี่บาท นั่นเองนะ อืม วิธีทำ กล้อง ซื้อเสื้อนะคะ หนึ่งตัว ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ซื้อกางเกง หนึ่งตัว ราคา สี่ส่วนห้า ของราคาเสื้อ แสดงว่ากางเกงเท่าไหร่เอ่ย กางเกง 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 หนึ่งตัว ราคา สี่ส่วนห้า นะคะ คูณกับ สี่พันแปดร้อย นะ เท่ากับ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า นะจ๊ะ ห้า เออ ห้าเก้า สี่สิบห้า เหลือสาม ห้าหก สามสิบ จ้ะ ก็เหลือสี่สิบ อ่า เหลือ เก้าสิบหก คูณสี่ เนาะ ขอตั้งตรงนี้แล้วกันนะ เก้าสิบหก คูณสี่ นะคะ อ่า สี่หก ยี่สิบสี่ ทดสองนะ สี่เก้าสามหก ค่ะ เป็น สามสิบแปด นะจ๊ะ เป็น สามร้อยแปดสิบสี่ บาท อันนี้คือราคาของกางเกงหนึ่งตัว แต่เขาถามว่า เขาถามว่านะ กล้องจ่ายเงินค่าเสื้อและค่ากางเกงทั้งหมดกี่บาท ดังนั้น ดังนั้น อ่ะ ดังนั้นนะ กล้องนะคะ จ่ายเงิน ดังนั้นนะ กล้องจ่ายเงินค่าเสื้อ และค่ากางเกง จ่ายเงินค่าเสื้อ และกางเกง ทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนะ ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ใช่ไหม บวกกับอะไรเอ่ย สามร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับ แปดร้อยหกสิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ ตอบนะ แปดร้อยหกสิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ นะ เหมือน อ่า ขอเขียนให้เป็นทิศทางเดียวกันละกัน นี่เลยนะ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม อ่า แบบนี้นะคะ หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ